เมื่อเร็วๆนี้นายชยธรรม์ พรหมศร ปลัดกระทรวงคมนาคม เป็นประธานเปิดงาน 20 ปี กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน หรือ กพฐ. พลังขับเคลื่อนถนนปลอดภัยทั่วไทยอย่างยั่งยืน ร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนนโยบายคมนาคมเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน งานจัดขึ้น ณ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์
คัญเนี่ยที่วันนี้ผมพยายามจะถ่ายทอดผ่านเวทีสัมมนาเนี่ยเพราะว่ามีผู้เข้าร่วมไม่ใช่เฉพาะกระทรวงคมนาคม การจะแก้ปัญหา ในส่วนของความปลอดภัยทางถนน ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราว่าเนี่ยต้องเกี่ยวพันกับหลายองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่จะช่วยกันจาก38มาถึง25 25จะลงมาได้อีกเนี่ย ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยร่วมมือกันมาเต็มที่ประชาชนทุกคน ที่ใช้รถใช้ถนน ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยกัน
ครับจริงๆแล้วทาง กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับก็มีภารกิจ หลักๆตามที่กฎหมายกำหนดเลยนะครับอยู่4เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการนำเอาเงินกองทุนเพื่อความปลอดภัยนะครับไปช่วยเหลือรณรงค์สนับสนุนส่งเสริมโครงการที่จะนำไปสู่ของการลดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กรมการขนส่งทางบกแต่ว่าเป็นพันธมิตรข้างเคียงที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องการลดการสูญเสียจากชีวิต บนท้องถนนนะครับก็สามารถที่จะ ร่วมกันมีความร่วมมือในการลดอุบัติเหตุแล้วก็ ขอความสนับสนุนจากกองทุนนี้ได้นะครับอันที่สองเรื่องของการที่จะนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยประสบอุบัติเหตุจากท้องถนนเกิดความพิการต่างๆนะครับก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือสนับสนุนในการจัดหาอุปกรณ์นะครับให้ช่วยคนพิการเหล่านั้นได้สามารถใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่เช่นประชาชนทั่วไปได้นะครับภารกิจที่3ก็เป็นเรื่องของการเอาไปส่งเสริมวิจัยนะครับแล้วก็ ทำการศึกษาหรือว่าการสร้างนวัตกรรมใหม่ ที่นำเอามาส่งเสริมเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับภารกิจสุดท้ายก็คือการนำเอาหมายเลขทะเบียนรถออกประมูลเป็นการทั่วไปเป็นภารกิจสุดท้ายเป็นภารกิจด้านการหารายได้ของกองทุน